สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยตระหนักถึงความสัมพันธ์ในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการทั่วประเทศ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสมอย่างมีคุณภาพ ดังนั้นสำนักงานกศน.จังหวัดนนทบุรี โดยท่านผู้อำนวยการรัชนุชสระโวหาร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนนทบุรี จึงได้ลงปฏิบัติและค้นหาและติดตาม กลุ่มเป้าหมายผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา และมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ชะลอม่วงเงินค่ะ หนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่เราได้กล่าวถึงตอนต้นของรายการนะคะ และเราก็ยังอยู่กับผู้ดูแลของพี่ชะลอค่ะ ก็คือคุณพ่อบุญรอดและคุณแม่เปี่ยมม่วงเงิน และอีกท่านหนึ่งที่เราไม่กล่าวถึงไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือกำนันชัยชิตดีสวัสดิ์ผู้นำชุมชนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ แล้วก็ขอถามคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็คือในทุกๆวันเนี่ยพี่ชะลอมีอาชีพอะไรทำงานอะไรหรือมีงานอดิเรกอะไรที่ทำไหมคะ
เช้าตื่นขึ้นมาก็กวาดบ้านถูบ้านให้แม่ซักผ้าเก็บที่นอนให้แม่
กวาดบ้าน
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ช่วยทำสวนทำปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยทุกอย่าง
ปลูกผักปลูก
บัวผักและอะไรอีก
เก็บผัก
เก็บผักครับ
เก็บผักปลูกผัก
ไป
ขายผัก
ถ้า
ขายผักด้วยไหมคะ
ขาย
ไป
ขายครับ
ด้วย
ถ้ามีของเยอะก็ไปถ้าไม่มีก็วักไปไว้ที่ร้านไม่น้อยก็ไว้นู่น
อืม อืมค่ะ
ร้านพี่ชาย
ร้านพี่ชาย
ร้านพี่ชายใช่ไหมคะ แล้วก็คือเบลซ่ามาค่ะเบื้องต้นว่า พี่ชะลอเนี่ยไม่เคยได้รับการศึกษา หรือยังไม่เคยเข้าระบบการศึกษา
ไปแต่ไม่ไปแต่ไม่เขียนไม่อ่าน
ไปใช่ไหมคะแต่ไม่เขียนไว้ค่ะ
<laughs> ไปตั้งแต่อายุ7 ขวบยันออกพี่ชายออกก็ออกตามพี่ชายไม่เขียนไม่อ่านเลย
ค่ะ อืมค่ะ
เห็นไหมครูก็ไล่ขึ้นไปทุกชั้นแหละไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป
จนจบชั้นอะไรคะพี่ชะลอ
ป.6 ต่อ
ป.6 ครับ
จบป.6 นะคะ แล้วก็คืออยากจะถามต่อว่า แล้วทางพี่ชะลอเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบในปัจจุบันหรือว่าย้อนไปเนี่ย ยังอยากเข้าสู่ระบบการศึกษาอยู่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่
อยากไปเรียนไหม ไปหรือไม่ไป
ไม่ไปครับ
ไม่ไป
<laughs> เป็นไงถึงไม่ไป อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ยังไง บอกอาเขา
เขียนไม่ได้ครับ
อย่า ว่ากับลูกเลยแม่ยังไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าโรงเรียนไม่เข้าโรงเรียน
แล้วเราก็ถ้าถามในเรื่องของทางเป็นผู้ดูแลนะคะ ก็คือในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยอยากให้ลูกชายเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษาไหมคะ
ตอนขณะนี้ก็คงไม่อยากให้ไปแล้วเพราะว่าไม่เขียนไม่อ่านตอนขณะนั้นก็อยากให้ไปเพราะว่าได้มีวิชามันจะได้มีความรู้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากทางด้านการศึกษาค่ะ ทางพี่ชะลอและทางคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มีความต้องการที่ได้รับความช่วยเหลือทางด้านอื่นๆไหมคะ แบบเช่นการส่งเสริมอาชีพ หรือสิ่งอื่นๆที่พอจะช่วยเหลือตัวพี่ชะลอเองเนี่ยในการดำรงชีวิตประจำวันในอนาคตอะค่ะ
แล้วแต่จะช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยกันแล้วกันแต่ไม่ก็จะบอกว่าเอางั้นงี้เพราะเขาเป็นตัวของตัวไม่ได้เราต้องควบคุม นะ
ค่ะ
แล้วแต่ทางข้าราชการเขาจะช่วยมาจะช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วย
ค่ะและในประเด็นต่อมาค่ะเบลก็ขอถามทั้งทางกำนัน
ครับผม
นะคะแล้วก็ทางครูแอดค่ะว่าทั้งสองท่านช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางแม่นางอย่างไรบ้างคะ
พี่แอดนะคะ
ค่ะ
ก็เมื่อได้รับนโยบายมาก็ได้รีบลงพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะสำรวจปักหมุดนะคะ กลุ่มเป้าหมายผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่พิการนะคะ และยังไม่ได้เข้าระบบ
ค่ะ
ก็ประสานงานกับผู้นำชุมชน ท่านกำนันชัยชิต ดีสวัสดิ์ค่ะ ก็ให้พี่กำนันนะคะ พาลงพื้นที่
ค่ะ
ก็ได้มา บ้านพี่ชะลอม่วงเงิน
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนค่ะ ก็ยังไม่ได้เข้าระบบ
ครับสวัสดีครับผมกำนันชัยชิตดีสวัสดิ์ผมได้ประสานงานจากท่าน
ค่ะ
อาจารย์ครูแอดผมก็ติดต่อประสานเป้าหมายก็คนพิการก็มาติดต่อคุณพ่อบุญรอดม่วงเงิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติดต่อคุณชะลอม่วงเงินว่าทางอาจารย์ครูแอดจะมาหามาพูดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่
ค่ะ
ครูแอดได้ทำโครงการ รับนโยบายมาครับผม
ก็ตัวอย่างของพี่ชะลอม่วงเงินนะคะเป็นหนึ่งในตัวอย่างและเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของสำนักงานกศน.จังหวัดนนทบุรีค่ะที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ชะลอนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านกำนันชัยสิทธิ์นะคะแล้วก็ครูแอนนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเบลและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ